ถือว่าก็ดีนะได้สัตว์เลี้ยงมาเพราะว่าเกมนี้ก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงนี่ถ้าไม่นับไพมอนนะครับก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเกมนะครับมีแล้วก็เท่ดี
จูบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จูบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
โอเค กิจกรรมใหม่นะครับ อยู่ด้านนี้นะ ขวาบนนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าสมบัติที่สาบสูญนะครับ เขาจะให้เราออกไปขุดสมบัติตามที่ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่สมบัติที่เรามีอยู่ตอนนี้ วันนี้เนี่ยจะขุดได้ 2 โซนเท่านั้น โซนที่ 1 กับโซนที่2นะครับ แล้วก็วันต่อไปก็จะขุดได้เพิ่มอีก 2 โซนนะครับ โซนที่ 3 โซนที่ 4 วันต่อไปก็จะขุดเพิ่มอีก 2 โซน โซนที่ 5 โซนที่ 6 วิธีการเริ่มกิจกรรมเราจะต้องไปที่นี่ก่อนครับ ไปที่ NPC ขุดสมบัติ จะอยู่ที่นี่ Stone Gate นะ ก็ warp ตรงนี้ได้ จุด teleport ตรงนี้นะ ไปฉุย Plain ที่ราบไปฉุยเหรอ ก็ warp มานะครับ จะเจอกับ NPC ของกิจกรรมอยู่ตรงนี้ ชื่ออัลแมนก็ เจอก็คุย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 เนี่ยมันจะมีเรื่องของกิจกรรมล่าสมบัติอยู่นะครับ ก็คุยคุยคุยไป แล้วทีนี้พอคุยเนี่ย เขาจะให้ซีรีส์เรามาตัวหนึ่งซีรีส์ก็คือได้ไอเทมที่ชื่อว่า Treasure Seeking Series นะ อันนี้ก็เป็นไอเทมสวมใส่นะครับ สวมใส่ติดกับตัวละคร จะสังเกตว่าล่างขวาเนี่ยเขาจะมีคำว่าถอด อันนี้ถอดได้ แล้วก็มีคำว่าสวมใส่ พอสวมใส่เนี่ย มันก็จะด้านขวาล่างนี้นะ ก็จะมีตัวซีรีส์ขึ้นมานะครับ หรือว่ากด Z ปึ๊บ อันนี้มันอยู่นอกโซน นอกโซนก็เลยเรียกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะ warp ไปโซนของสมบัติกัน เมื่อกี้โซนที่ผมทำเป็นโซนที่ 2 ก็คือหลิงจู่พาสนะครับ มาถึงหลิงจู้พาสแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปในระยะของกิจกรรม คือถ้าเปิด map เนี่ย มันจะเห็นว่าเป็นวงกลมสีส้มใช่ไหมในบริเวณหลิงจู้พาสนะครับ แล้วก็เข้าไปในระยะของ area กิจกรรมก่อน โอเค พอเข้ามาปุ๊บทีนี้เราก็กด Z ครับ เปิดซีรีส์ขึ้นมา เนี่ย ซีรีส์มันก็จะบินอยู่ข้างๆเราเป็นตัวกลมๆ เห็นไหมอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ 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 เนี่ย ซีรีส์มันจะบินอยู่ข้างๆเรา นะครับ ทีนี้วิธีการหาสมบัติเนี่ย ถ้าเปิดกิจกรรมดูมันจะบอกรายละเอียดกิจกรรมนะครับ โซนที่2นะครับ มันจะมีอยู่ เห็นไหมต้องเก็บเหรียญเงินเนี้ยทั้งหมด 60 เหรียญที่ผมได้มาแล้ว 12 เหรียญนะครับ ก็ไปเก็บให้ครบ ก็วิ่งวิ่งไป แล้วซีรีส์มันจะส่องแสงครับ มันจะส่องแสงกระพริบกระพริบแป๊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 บมันจะส่องแสงกระพริบกระพริบ นี่เนี่ยเห็นปะ เห็นปะถ้าพอแล้วพอมันเจอสมบัติอะซีรีส์มันก็จะเปล่งแสงแบบแวววาวอะเห็นปะเนี่ยมันจะแวววาวออกมาเห็นไหม เนี่ยมันจะวุบวับวุบวับออกมานะครับ แล้วก็จุดแบบเนี้ยจุดแสงเนี่ยก็คือสมบัตินะครับ ก็ขุดขุดแล้วก็จะได้เหรียญมาเห็นว่าข้างบนผมได้เป็น 16 เหรียญละ ทีนี้ก็หาต่อ เนี่ย พอวิ่งเข้ามาใกล้ๆ ยังไม่ได้หยิบหรอเนี่ย วิ่งเข้ามา32โอเคพอเราเก็บไอ้นี่ได้แล้วใช่ไหมทีเนี้ยไอ้พวกเหรียญต่างๆอะครับมันก็จะสามารถเอาไปแลกได้ที่ร้านค้าเนี่ยร้านแลกของรางวัลนะครับตอนนี้ผมมี92เหรียญใช่ไหมจาก2กิจกรรมเนี่ยผมสามารถซื้ออันนี้ได้ Primo Gem 80นะครับแลกปั๊บ ก็แลกได้ตามที่มันกำหนดเนี่ย Primo Gem 100เนี่ยมี3ครั้งแลกได้นะครับอันนี้เลเวลนะสีม่วงแลกได้10ครั้งบวกอาวุธแลกได้20โมล่า 10,000แลกได้20แล้วก็ที่เด็ดของมันเลยก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยง3สีเป็นมินิซีรีส์ Day Flower สีฟ้า Rose สีชมพูแล้วก็ Curcuma เป็นสีส้มๆเหลืองๆนะครับก็ สัตว์เลี้ยงที่คอยบินตามเรานั่นเองก็ผมคิดว่ามันก็คงจะลักษณะการเลี้ยงสัตว์มันก็จะบินๆแบบนี้แหละเนี่ย ซีรีส์มันก็คงจะบินๆอยู่ข้างๆนี้แหละนะครับเป็นกิจกรรมที่ ถือว่าก็ดีนะได้สัตว์เลี้ยงมาเพราะว่าเกมนี้ก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงนี่ถ้าไม่นับไพมอนนะครับก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเกมนะครับมีแล้วก็เท่ดี